Welcome to PREPHIM Channel
ทู พี พิม Channel สวัสดีค่ะกับพบกับบูมกับบ่องนะคะ นี่ recap เพลง สองพันยี่สิบเอ็ด
ก่อนไปครับ ฝากด้วยครับ Club Style Thailand เท่มาก
ใช่ เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะใน description นะคะ
ใช่
ใครสนใจไปกดดูได้ลิงก์ได้เลย
ใช่ใครยังไม่ซื้อก็ไปกดติดตามไว้ก่อนด้วย
เริ่ม เอ็ม วี อ่ะ เอ็ม วี จริงๆก็คือเป็นเปรียบเสมือนคือแบบฝนฟ้าไม่เป็นใจ
จะบอกว่าก่อนที่เราจะถ่ายเพลงเนี้ยคือเราถ่ายเพลงของชุนเวนเพลงความฝันของชุนเวนใช่ไหมเพลงมันแบบน่ารักอบอุ่นอะไรเงี้ยแล้วแบบอารมณ์เรามันก็ยังเป็นอารมณ์นั้นเว้ยพอเริ่มฟังเพลงเนี้ยโหลากกูลงมาในอีกมิติหนึ่งเลยกำลังลอยอยู่ในความฝันแบบสวยงามนวลๆแม่งโหลากเข้ามาสู่ความจริงแบบเข้ามาใน
เออ
เอ็ม วี เนี้ยมืดๆฝนตกฟ้าร้องแบบลงมา dark เลยอะ
อืมอืม อันนี้พี่เขาบอกว่าเพลงนี้ถือเป็นเพลงที่แทนความรู้สึกของปีนี้เพื่อเก็บไว้ดูในอนาคต ถ้าเราผ่านช่วงนี้ไปได้ปัญหาอื่นก็ต้องผ่านไปได้เนี่ยอย่างที่บุมเคยพูดในอันเนี้ยบอกว่าถ้าเราผ่านปีช่วงชีวิตนี้ไปได้อะแม่งกูเก่งชิบหายแล้วอะไรอย่างเงี้ยที่ที่บุมเคยบอกนะคะเออคนมาเม้นเยอะมากคนมาเม้นเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรเรื่องราวของปีนี้จริงๆเกิดขึ้นของที่ใช่ใช่ที่เกิดกับทุกคนมันไม่ใช่แค่เขาคนเดียวมันเกิดกับทุกคนจริงๆเนี่ยมีคนมาเม้นอะไรนะไม่มีคำว่ายอมแพ้แม้ตอนนี้จะไม่ชนะไม่มีคำว่าอ่อนแอแม้วันนี้จะมีน้ำตาโอ้โหเหนื่อยก็สู้เพราะมีคนรออย่างเงี้ยเราอยู่ในยุคที่คนตายก็ตายลงไปส่วนคนที่อยู่ก็ต้องสู้ต่อไป
อืมอืม อืมอืม อืม ของเกิดขึ้นกับทุกคนเออ ไม่มีความหมายคนตายก็ตายไปไม่มีความหมายเพราะว่าไม่มีใครสนใจไม่หมายถึงข้างบนนะนะ
เออ เจ้าข้าเอ๋ยเจ้าข้าเอ๋ยคืออ้อนวอนจากข้างบนจากฟ้ายังซ้ำเติมเราอยู่เหรอตอนนี้ทำไมคุณไม่ให้แสงสว่างสักทีตอนนี้มันมืดมนไปหมดน้ำตากูไหลอีกแล้วฝนก็ยังตกมาอีกมัน
เออ อืม อืม คือเจ้าข้าเอ้ยเนี่ยมันเหมือนการเป่าประกาศให้คนเจ้าข้าเอ้ยเจ้าข้าเอ้ยมาแบบเหมือนการเรียกคนมาฟังมา
ช้ำ ด้วยแต่สำหรับบุมแบบความรู้สึกก็คือเหมือนคอยอ้อนวอนว่าเฮ้ยทำไมชีวิตมันเป็นแบบนี้ทำไมมันเรื่องราวพยายามเขาพยายามระบายแหละคือพยายามหาคนช่วยอะเรียกร้องว่าเมื่อไหร่ทุกอย่างมันจะดีขึ้นใช่ไหมเพราะว่าพี่แจ๊ดแกเองแกก็เคยเป็นโควิดใช่ไหมช่วงนั้นก็เกิดเหตุการณ์ที่นาคอมก็เสียไปด้วยบูมว่านะ
อืม เออ อืม อืมอืมอืม อืมอืม เออแล้วก็มีช่วงนึงที่เขาบอกว่าไม่มีเงินเหมือนกันเป็นช่วงที่แบบมันไม่มีงานเลยอะไรเงี้ย
ใช่มันไม่ต้องพูดว่าทุกคนน่ะมันนิ่งระดับเนี้ยมันมันไม่มีงานจริงๆ
คือเขาอ่ะเขาอาจจะมีเงินเก็บมีอะไรแหละแต่ว่าโอเคแค่มันไม่ดีขึ้นอ่ะ
อ่ะอ่ะ
นั่นคือแย่แล้วเขาเอาเงินที่ไหนมาจ่ายลูกน้องมาอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้มีแค่ชีวิตเขาแค่นั้นเนี่ย
ใช่ ครอบครัวเขา
เออ
อย่างจำได้ว่าตอนนั้นที่ซันนี่เขามาพูดแบบว่าการที่เราไลฟ์สดร้องเพลงถ้าเราจัดคอนเสิร์ตเนี่ยเราว่าเราขอเสียงคนนู้นได้เย้แต่ถ้าเราไลฟ์สดปุ๊บอะเราไม่รู้ละว่าคนหลังกล้องเขาจะ
อืม
entertain กับเราหรือเปล่าความรู้สึกเราต้องสวิตช์อะเปลี่ยนกันมาอีกทีว่ากูจะต้องทำยังไงวะ
อืม อืมอืม เขาต้องวิเคราะห์ใหม่เลยว่าแบบเฮ้ยกูจะต้องพูดแบบไหนวิธีการมันอาจจะต่างไปเลยกับการเล่นคอนเสิร์ตจริงๆ
ใช่ ใช่อย่างพี่แจ๊ดพี่แจ๊ดเองก็แบบมีการไลฟ์สดอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมคืออย่างที่บอกคือเขาต้องใช้พลังมากกว่าการที่เล่นคอนเสิร์ตมากเพื่อเราก็ไม่รู้คนหลังกล้องเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อืมเพราะงั้นเขาต้องใส่เต็มกว่าเดิมอ่ะ
energy เขาก็ต้องมากกว่าเดิมอีกก็ไม่ใช่แค่ปี
อ่า
สองพันยี่สิบเอ็ด หรอกก็คือมันก็เป็นมาสองปีใช่ไหมสองปีสามปีแต่ปีนี้มันหนักไอตอนแรกอะทุกคนเขาพูดเลยตอนปีใหม่
อืม
สองพันยี่สิบเอ็ดอะดวงเมืองหรืออะไรเงี้ยเขาพูดว่าหุ้ยปีนี้แม่งหนักกว่าทุกปีแต่สำหรับบูมบอกว่าจะมีหนักกว่านี้อีกเหรอจะมีหนักกว่าปี สองพันยี่สิบ อีกเหรอจริงคือหนักมากๆอย่างที่บูมบอกว่าบูมไม่ได้รับผลกระทบตอนแรกแต่ตอนนี้ก็เริ่มได้รับผลกระทบมาบ้างแล้วอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าพอเราฟังเพลงพี่เขาอะไม่ได้เป็นเพลง
อืมอืม
rap แต่เป็นเพลงเพื่อชีวิตที่ให้กำลังใจแบบบอกบอกเรื่องราวและระบายออกมา
อืม อืมโอ้โหอินจัดเว้ย
โอเค
ยอดนะคนมันจะไม่มีเงินแล้วเนาะงานมันก็หายไปหมดอะเนาะ
ใจเย็นใจเย็น
เนาะใครสนใจสปอนเซอร์ได้นะครับสปอนเซอร์ได้ donate ได้ได้ทุกอย่างเลยครับบูมยังไม่มีข้าวกินแล้วนะครับ
ทำไมกูดูอนาถขนาดนั้นวะมาเรามาดูเนื้อเพลงกันเลยดีกว่านะคะทุกคนนี่คือเวลาเที่ยงคืนอยากระบายทำไมผู้คนล้มตายมากมายขนาดนี้
<laughs> เราชอบเสียงเขามากเลยเสียงเขาลากเราลงไปจริงๆอ่ะ
จริง จริงอะทำไมผู้คนล้มตายมากมายขนาดนี้เราดูกราฟทุกวันอะดูกราฟข่าวทุกวันว่าวันนี้คนตายเท่าไหร่คนหายเท่าไหร่มันกลายเป็นว่าจะทำให้เป็นเรื่องธรรมดาในในในความคิดของเราแต่มันแต่มันไม่ควรเป็นเรื่องธรรมดาที่มันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้
อืมอืม อืม อืมอืมอืมใช่ แต่มันตายกันเป็นปกติเลยอะทุกวันแม่งไม่มีหยุดเลยอะ
ใช่ เศรษฐกิจวุ่นวายรายได้ไม่มีเป็นความจังไรอัปรีชีวิตจริงๆนี่เขาก็ด่าแทนแล้วนะมันอัปรีชีวิตอะ
อยากจะบอกว่าตอนนี้เดี๋ยวเขาจะเปิดประเทศแล้วอะ
เปิดวันที่หนึ่งปิดวันที่สอง
จริงเหรออันนี้เรื่องจริง
เราพูดเราพูดเอง
อ๋ออันนี้เธอพูดเองฮะอาจจะเป็นอย่างนั้นจริงก็ได้สัตว์รอคัตเตอร์ใหม่ตอนนี้เหมือนเปิดให้นู่นให้นี่ได้นะเว้ยแต่ว่าทุกวันแบบตัวเลขมันไม่ได้ลดลงนะเว้ยเออมันยังเหมือนเดิมอยู่นะเว้ยถึงเขาจะเปิดแล้วแต่ก็ต้องระวังตัวนะครับทุกคน
บูมไปต่างจังหวัดไม่ได้ป้าบูมเสียด้วยเหตุการณ์รถชนเดี๋ยวบูมค่อยไปเล่าในสต story time เอาละกันเหตุการณ์เนี่ยบูมยังกลับบ้านไม่ได้อะพอกลับไปจะเข้าจังหวัดก็ต้องไปตรวจแล้วรออีกวันนึงเพื่อจะต้องได้รับผลแล้วเราค่อยไปงานศพมันเสียเวลามากมันเสียเวลาชีวิตมันไม่ใช่แค่เรื่องการงานอะทุกอย่างละมาต่อนะคะบางคนต้องจากไปด้วยโรคร้ายบางคนผูกคอตายเพราะติดหนี้บางคนนอนนับวันเมื่อไหร่มันจะดีบางคนเคยมั่งมีตอนนี้ไม่ต่างกับหมา
อืม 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 โอ้โหอันนี้โหด
บางคนจากไปด้วยโรคร้ายจำได้ไหมที่น้องของว่องติดโควิดแล้วเป็นวันเดียวกับที่พ่อเพื่อนบูมติดโควิดเหมือนกันหลังจากนั้นอะสิบสี่วันน้องว่องหายแต่พ่อเพื่อนบูมเสียชีวิตคือมันมีแบบรอดไม่รอดรอดไม่รอดแบบตีคู่กันมาแบบโหย
อืม อืม อืมอืม
บางคนนอนนับวันเมื่อไหร่มันจะดีสองปีที่ผ่านมาบูมเชื่อว่าเด็กสมัยเนี้ยรอทุกคนว่าอยากจะกลับไปเรียนจริงๆทุกคนรอว่าเมื่อไหร่มันจะดีขึ้นปีหน้าจะดีไหมมันจะดีขึ้นไหมงานจะกลับมาไหมแล้วเนี่ยบางคนเคยมั่งมีแล้วตอนนี้ไม่แต่งจังหวะเข้าใจเลยอะร้านค้าในประเทศนะคะที่เขาผลประกอบการหรืออะไรมาเนี่ยปิดไปเกือบ เจ็ดแสน ที่ในประเทศไทยนะคะช่วงสองปีที่ผ่านมาเนี่ยอะต่อนะคะเจ้าข้าเอ๋ยเห็นน้ำตาฉันไหมเนี่ยคือแบบเห็นน้ำตาเราปะเจ้าข้าเอ๋ยหมดแรงจะขวนขวายเจ้าข้าเอ๋ยความหวังดูไร้จุดหมายเจ้าข้าเอ๋ยตกงานไร้เงินจนคืนกลับถิ่นฐานคือหมายถึงกลับบ้านประกอบอาชีพข้างทางไม่มีคนเดินขายของข้างทาง
อืม อืม กลับบ้าน อ่ะอ่ะพอไม่มีคนเดินก็คือเขาก็ไม่มีเงินอ่ะก็ไม่มีรายได้
ใช่ พอไม่มีรายได้ปุ๊บ
ก็ไม่มีลูกค้าเออ
ก็มีที่เขาชอบมาจับคนข้างทางมาจับด้วย
อย่างนี้ยังยังจับอีกเหรอ
ใช่ก็ที่ข่าวออกคุณลุงขายไอติมไง
อ๋อเฮี้ยโคตรเฮี้ยเลยนะนั้นอ่ะแม่ง
เออ ใช่ รายรับน้อยไปรายจ่ายชั้นเท่าเดิมอันนี้ก็จริงผูกคอตายเพราะติดหนี้เนี่ยหลายเคสมากล่าสุดเมื่อเช้าที่ดูข่าวจำได้ไหมที่เขาเขียนจดหมายบอกลาไปนะ
อืม อืม อ๋อเออใช่แต่เขาเขียนจดหมายแบบอ่านแล้วโอ้โหซึ้งมีมีมันหนึ่งที่เราส่งให้เธอที่บอกว่าภาษีก็ขึ้นค่าไฟก็ขึ้นค่านู่นค่านี่ก็ขึ้นดีนะเงินเดือนไม่ขึ้นไม่งั้นเครียดตายเลยไม่งั้นเครียดตายเลย
อ่ะ แย่กว่าเดิม กูจะปวดหัวดีไหมเนี่ยเฮ้ยคือ
ประชดประชดอืม
ใช่จริงๆเรามีอะไรจะพูดเยอะกว่านี้มากเลยนะแต่เรารู้แหละว่าความรู้สึกของทุกคนมันคืออะไรเพราะเพลงนี้คือแบบพูดแทนไปหมดแล้วอะ
อืม อืม
รายจ่ายคือเท่าเดิมอะบางคนมีบ้านมีรถต้องผ่อนอะต้องออกไปเสี่ยงเวียนวนเพื่อคนข้างหลังบางทีประสาทแทบพังกลัวขึ้นสมองกลัวขึ้นสมองนี่หมายถึงออกไปแล้วกูกลัวติดอ่าแล้วกลัวกลับเข้ามาในบ้านอีกอย่างเงี้ย
กลัวติดเออ เออแต่ไม่ออกก็ไม่ได้อีก
ไม่ออกไม่ได้เพราะไม่มีกิน
เอออันนี้จริงเลยแม่งออกไปบางคนโชคดีได้ work from home แต่บางคนเขาก็ยังคงต้องออกไปหากินวินมอไซค์อย่างเงี้ยยังไงเขาก็ต้องเจอคนอ่ะคนขับแท็กซี่อย่างเงี้ยยังไงเขาก็ต้องเจอคนแล้วกลับไปบ้านก็ไม่รู้แบบนี่กูเป็นมาหรือเปล่ามาติดลูกอีกอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะนั่งมองลูกมองเมียแม่ฉันที่หลับไหลกลัวเธอมีอันเป็นไปร้องไห้อยู่คนเดียวโอ๊ยจื้อกับประโยคเนี้ยเป็นห่วงก็เป็นห่วงกูจะทำไงกูก็ต้องออกไปหางานเพื่อให้เขาอยู่รอดอย่างเงี้ยแล้วก็สนุกนะคะแล้วก็ชีวิตไม่มีอะไรจะเสียพอแล้วไม่ต้องร้องจนตรอกนอนตายกูก็ไร้คนมองอยู่ในช่วงเลวร้ายไม่มีใครใยดีเหนื่อยก็สู้ตอนนี้เพราะมีคนที่รอคือถ้าใครที่เสียเพราะโควิดอ่ะเขาไม่ได้อยู่หลายวันเขาปุ๊บเผาไม่ได้มีเวลาที่มานั่งเสียใจ
อืม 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 อืมอืม บางที เราว่าเรื่องที่น่าเศร้าที่สุดเลยนะคือสมมุติว่ามีคนในครอบครัวเสียชีวิตหรือคนที่เรารักเสียชีวิตเพราะโควิดก่อนที่เขาจะเสียไม่ได้คุยกับเขาเลยไม่ได้เจอหน้าไม่ได้ไปสัมผัสกอดหรือจับมือหรืออะไรเลยแม้แต่ตอนที่เผาก็เผาเลยอะคือมันแบบไอ้เหี้ยมันมันแย่มากๆเข้าใจความรู้สึกของคนที่แบบต้องสูญเสียเพราะโควิดเลย
อืม เหนื่อย
แค่คิดก็แบบแม่งก็วืบเข้ามาที่มันวืบอะนึกออกไหม
ใช่ได้ดูอันนี้ไหมที่แบบอันนี้ร้องไห้แบบหนักเลยอะคือไปหากันไม่ได้อะแต่ว่าลูกหลานมานั่งรวมแล้ววิดีโอคอลที่แบบบอกลาแม่เป็นครั้งสุดท้ายอันนั้นคือน้ำตาเราไหลแบบว่าหนักมากอะ
อืม เออใช่อันนั้นนะจริง อืม อืม เอาจริงที่น้ำตาไหลอย่างบูมเนี่ยบูมจะร้องไห้คือมันไม่ได้เวอร์นะเว้ยเพราะว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเราเลยนะมันคือเฮ้ยมึงจินตนาการดิวันหนึ่งมันอาจจะเกิดขึ้นกับมึงอะแค่คิดก็แบบโอ้โหถ้ากูต้องเจอแบบนี้นะแม่งวืบแล้วแย่
มันเวอร์ คือทุกอย่างตอนนี้มันใกล้ตัวเราไปหมดอะมันอยู่รอบตัวเราอย่างเราเดินออกไปข้างนอกเราก็ไม่รู้เราติดหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
ทุกคนดูแลตัวเองดีๆนะคะแล้วก็วัคซีนดีๆก็รีบมาสักทีเถอะนะคะน้องสาวบุ๋มอะจองวัคซีนแบบไปตั้งแต่ต้นปียังไม่ได้เลยเนี่ยจะปีนึงแล้วยังไม่ได้เลย
ครับ ก็ฟังเพลงนี้อาจจะเป็นเพลง dark dark ทำให้รู้ความรู้สึกมันดิ่งดิ่งหน่อยแต่ก็ฟังแล้วก็ยอมรับความจริงให้ได้นะว่าเราต้องสู้กันต่อไปถึงแม้จะไม่มีใครใยดีหรืออะไรก็ต้องสู้กันต่อไปเพราะมันคือชีวิตเราเราต้องหาทางให้ได้เราต้องไปต่อได้
อืม ใช่ สู้ๆนะคะทุกคนเป็นกำลังใจให้เราก็ประสบปัญหาทุกคนประสบปัญหากันหมดนะคะอย่าคิดสั้นนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe นะคะทุกคนฟังเพลงนี้กันเยอะๆนะบ๊ายบาย
บาย